ในตอนนี้อีกไม่กี่วันปี 2020 ก็กำลังจะผ่านไปแล้ว และไม่ว่าปีนี้เนี่ยมันจะเป็นปีที่แย่มากเพียงใด แต่สิ่งที่ไม่เคยขาดไปก็คือ anime ที่ได้ออกมาให้ดูกันในแต่ละซีซั่นไม่เคยขาดสายไม่เคยเปลี่ยนแปลง ที่จะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไป แล้วก็มีออกมาให้ดูกันหลากหลายแนว บางเรื่องอาจจะตราตรึงใจ บางเรื่องหลายคนอาจจะยกให้ว่าเป็น anime ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยดูมาก็เป็นได้ และถ้าหากว่าในวงการเกมนั้นเนี่ยมีการจัดรางวัล The Game Award ในแต่ละปีแล้วนั้นเนี่ยทำไมเราจะจัดรางวัล Anime Award ในปี 2020 นี้ไม่ได้กันล่ะครับ แต่ว่าก็แน่นอนนะ แต่ละรางวัลที่ผมได้เลือกมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของความชอบแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะ เอาละเรามาดูกันว่ารางวัล Anime Award ในปี 2020 ที่ผมมีเนี่ยในแต่ละสาขาที่ผมยกขึ้นให้ว่าเป็นที่หนึ่งนั้นเนี่ยแต่ละเรื่องจะตรงใจกับท่านผู้ชมมากเพียงใด มาเริ่มกันที่รางวัลแรกรางวัล Innovative Anime อนิเมะที่มีความสร้างสรรค์แปลกใหม่ในแบบที่เราไม่เคยดูมาก่อน และได้ใช้ความแปลกใหม่นี้เนี่ยดึงดูดให้เราติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ผู้เข้าชิง อิชูโซคุรีวิเวอร์ Monster Musume no Oisha-san Mao Jo de Oyasumi ผู้ชนะ มาโอโจเดโอยาซึมิ เรื่องราวอันแปลกใหม่ที่อยู่ในโลกที่มีความขัดแย้งของมนุษย์กับปีศาจ และในขณะเวลานั้นเนี่ยเจ้าหญิงของมนุษย์ได้ถูกลักพาตัวไปโดยราชาปีศาจเพื่อที่จะเอาไปเป็นตัวประกัน แต่เรื่องดันกลับพลิกผันที่เจ้าหญิงเนี่ยดันไม่สนใจอะไรเลย นอกจากการนอน และสิ่งที่เราได้เห็นในเรื่องคือ การหาวิธีการนอนในแบบต่างๆ ของเจ้าหญิงที่อยู่ในปราสาทของราชาปีศาจที่เรื่องนี้ได้รางวัลไปก็คือด้วยที่ว่าประเด็นหลักเนี่ยมันมีแค่การหาวิธีการนอนแบบสบายๆแต่ว่าด้วย anime เนี่ยมีความยาวมากถึง 12 ตอน มันก็ทำให้เรานึกถึงได้ว่าแค่ประเด็นหลักแค่นั้นเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยติดตามตั้งแต่ต้นไปจนจบได้ แต่ก็แน่นอน มันก็ใช่ว่าจะมีแค่เรื่องของการนอนนะ แต่ว่าด้วยความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เรื่องของการออกแบบให้ปราสาทของจอมมารเนี่ยมีอะไรให้เจ้าหญิงไปทำเยอะเนี่ย ผมจึงให้รางวัลอนิเมะที่มีความคิดสร้างสรรค์และก็แปลกใหม่ไปกับเรื่องนี้ รางวัลอนิเมะดราม่าทราเจดี้รางวัลอนิเมะที่ดึงอารมณ์ผู้ดูได้ดีที่สุดในเรื่องราวอันแสนปวดร้าวและความสุขที่มีอยู่บนตลกร้าย ปฏิเสธไม่ได้ว่าความสุขนั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งในรสชาติของชีวิต ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยความโศกเศร้าและความปวดร้าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่คนดูอนิเมะอย่างเราเนี่ยมักจะโหยหาเพิ่มรสชาติในการดูให้สนุกมากขึ้น และอนิเมะที่ได้เข้าชิงนั้นคืออโซเลน re zero คาระฮาจิเมรุอิเซไคเซกสึซีซั่น2 Jujutsu Kaisen ผู้ชนะ re zero คาระฮาจิเมรุอิเซไคเซกสึซีซั่น2 สารต่อโศกนาฏกรรมจากปี 2016 เรื่องราวของนัตสึกิซึบารุ ที่ได้เข้าไปอยู่ในโลกของแฟนตาซีที่ตัวเขานั้นเนี่ยมีพลังแค่ตายแล้วก็ย้อนกลับมาเริ่มต้นใหม่ และเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกว่า re zero ในภาคแรกนั้นเนี่ยถือว่าเป็น anime ที่ดีระดับต้นๆ และพอมาถึงภาค 2 นี้เนี่ยก็ยังไม่มีการมือตก เรื่องราวในแต่ละตอนนั้นเนี่ยจะปนไปด้วยความหม่นและความโศก แต่ด้วยการที่มีเรื่องราวที่ดีอยู่เป็นพื้นฐานแล้วเนี่ยทำให้เราที่เป็นคนดูเนี่ยจับตาดูในทุกๆตอนที่ออกมาเสพติดกับความดราม่าความตายและปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่อง และคอยเอาใจช่วยให้ตัวเอกของเราเนี่ยผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ในทุกๆตอน และการสร้างตัวละครใหม่ที่ดูมีมิติที่มีออกมาในภาค 2 นี้อย่างเอคิโดน่าก็ถือว่าเป็นการดึงดูดคนดูและเป็นการสร้างประเด็นให้มีการถกเถียงกันในเวลาเดียวกัน ด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรื่องนี้จึงได้รางวัลนี้ไปครับ รางวัลอนิเมะเหนือธรรมชาติและเวทมนต์ผู้เข้าชิงได้แก่ Burn the Witch The God of High School มาโฮกะโคโคโนเรโทเซไลโฮชาเฮน ผู้ชนะ Burn the Witch
I stay this way again.
อนิเมะที่ออกมาเพียงแค่ 3 ตอนแต่จัดการคนดูได้อย่างอยู่หมัด ด้วยการเปิดเรื่องมาโดยไม่มีการปูพื้นฐานอะไรให้คนดู และทำการปล่อยหมัดหนักใส่หน้าคนดูอย่างจัง คนที่ตามไม่ทันก็อาจจะรู้สึกแบบว่าอะไรวะ แต่กับคนที่ชอบและหลงเสน่ห์ไปกับงานภาพ เพลงแล้วก็ฉากต่อสู้ของเรื่องนี้ ตั้งแต่แรกดูอย่างผมเนี่ยก็ทำได้แค่ร้องออกมาว่า นี่แหละของดีที่หามานานละ อย่างที่รู้ครับ anime เรื่องนี้เนี่ยเป็นของผู้แต่งเดียวกับเรื่อง Bleach ดังนั้นเนี่ยในการต่อสู้ในการใช้เวทมนต์เนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์เช่น การเรียกเวทมนต์เป็นลำดับ และเวทมนต์แต่ละอย่างที่เราได้เห็นไปใน 3 ตอนเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้สึกถึงความอลังการได้เป็นอย่างดี ด้วยเหตุผลเหล่านี้ทำให้เรื่องนี้ชนะรางวัลนี้ไปและให้ตายเถอะนะช่วยทำ anime เรื่องนี้ต่อไปทีเถอะ รางวัลอนิเมะแนวปริศนาชวนคิดตาม เชื่อว่าหลายคนคงชอบอะไรที่ยิ่งดูแล้วก็ยิ่งอยากไปคิดดักหน้าคนแต่งว่ามันต้องจบแบบนี้อะไรแบบนี้ครับ แต่ก็มักจะไม่เคยคิดทันนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวแนวสืบสวนสอบสวนหรืออนิเมะแนวทูตผีปีศาจก็ตามครับ และอนิเมะที่ได้เข้าชิงรางวัลในสาขานี้ก็คือ เคียวโคซุริ ยูโคคุโนะโมริอาตี้ ผู้ชนะ เคียวโคซุริ anime แนวสืบสวนสอบสวนที่มีการนำเรื่องของทูตผีเข้ามาเกี่ยวข้องตามบทเรื่องราวของตัวเอกที่มีชื่อว่าอิวานากะโคโตโคะผู้ที่เป็นเหมือนกับที่ปรึกษาของเหล่าทูตคอยแก้ปัญหาต่างๆให้และซากุรากาวะคุโร่ชายผู้เคยกินทูตเข้าไปและได้รับพลังอันเหนือจินตนาการมาเรื่องราวเนี่ยมันจะออกแนวดูหม่นๆนะแล้วก็มีการเพิ่มความสดใสด้วยนิสัยของตัวละครอย่างอิวานากะโคโตโคะและหากคุณชอบดูการแก้ไขคดีต่างๆเนี่ยเรื่องนี้จะจัดให้คุณอย่างหนำใจและยิ่งในช่วงสุดท้ายเนี่ยคุณจะได้เห็นการตั้งข้อสันนิษฐานของคนสองคนมาแข่งกันซึ่งทำออกมาได้ดูน่าตื่นตาจนลืมขยับตัวกันเลยทีเดียว ก็เลยทำให้เรื่องนี้ได้รางวัลในหมวดนี้ไป รางวัล anime comedy Slice of Life anime แนวตลกและชีวิตประจำวัน anime ที่จะทำให้เราผ่อนคลายจากเรื่องต่างๆในชีวิตและหันมาหาความสุขกับรอยยิ้มที่ anime เหล่านี้จะมอบให้ โดยผู้เข้าชิงคือ มุเรนาเซชิตองคาคุเอ็น โฮคาโกะเทบุนิชิ มอนสเตอร์มุสเมะโนโออิชาซัง ผู้ชนะ มอนสเตอร์มุสเมะโนโออิชาซัง ย้อนกลับไปอยู่ในโลกของแฟนตาซีกันอีกสักเรื่องหนึ่งเนี่ยที่มาคราวนี้นำเสนอเรื่องผ่านมุมมองของคุณหมอผู้รักษาเหล่ามอนสเตอร์ที่ต้องไปเจอกับปัญหาโรคภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กไปยังเรื่องใหญ่แต่ก็สบายใจได้ครับเพราะว่ามันจะไม่มีประเด็นไหนเนี่ยทำให้คุณรู้สึกเครียดอย่างแน่นอนเราจะได้เข้าไปเจอกับปัญหาของเหล่ามอนสเตอร์แล้วก็ดูว่าหลังจากผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้แล้วเนี่ยพวกเธอเนี่ยจะเป็นอย่างไรด้วยที่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นแนวฮาเร็มอยู่นิดๆนะใครที่คิดจะลงเรือลำไหนก็ไม่ต้องเป็นกังวลมากกันแล้วกันครับแค่ไปดูแล้วก็ผ่อนคลายไปกับมันก็พอแล้วนะกับเรื่องนี้ครับ รางวัลอนิเมะโรแมนต์อนิเมะโรแมนติกความรักผู้เข้าชิง Kaguya-sama wa Kokurasetai ซีซั่น2 คาโนโจโอคาริชิมัส ผู้ชนะ Kaguya-sama wa Kokurasetai ซีซั่น2จะหาอะไรมาเทียบได้กับสงครามความรักของชายหญิงที่ต้องใช้ชั้นเชิงแล้วก็กลยุทธ์ต่างๆเพื่อที่จะทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยมาสารภาพรักกับตัวเองให้ได้ก่อนนะและจากที่มีการทำภาคแรกออกมาและกลายเป็นผลงานชั้นเทพที่สนุกแล้วก็ตราตรึงในทุกทริคที่มีการใช้หลอกอีกฝ่ายเนี่ยให้เผยความรู้สึกออกมาก่อนน่ะพอมาถึงในภาค 2 แล้วเนี่ยก็เป็นการเพิ่มความสนุกขึ้นไปอีกเป็นทวีคูณตั้งแต่ตอนแรกและเป็นการจบภาค 2 ด้วยดราม่าอันสุดจะกินใจด้วยเรื่องราวของอิชิกามิกับคำพูดสั้นๆแต่สะใจคนดูแบบจัดๆถือว่าเป็น anime แนวความรักที่แปลกใหม่และในตอนนี้ภาค 3 เนี่ยก็มีการประกาศว่าจะทำแล้วด้วยซ้ำนะแบบนี้เราคงได้บันเทิงกันอีกยาวครับ รางวัลอนิเมะแอคชั่น อนิเมะแนวต่อสู้ที่ทำฉากต่อสู้ออกมาได้ถึงใจคนดู จนแทบนั่งไม่ติดเก้าอี้ ผู้เข้าชิงมี Fate Grand Order เซตไทมาจูเซนเซนบาบิโลเนีย Jujutsu Kaisen เอ็นเอ็นโนชิบุไตซีซั่น2 ผู้ชนะ Fate Grand Order เซตไทมาจูเซนเซนบาบิโลเนีย
If you need me, I'm here.
ซีรีส์ Fate ให้ตายเถอะนะแค่พูดถึงชื่อเนี่ยหลายคนคงรู้จักชื่อเสียงเรียงนามกันมาแล้วใช่ไหมและมาในภาคนี้ Fate บาบิโลเนียเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นภาคที่ผมเนี่ยยกให้เป็นภาคที่ชอบมากที่สุด เรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นมาอย่างเบาๆเรียบร้อยไม่หนักหนากับการพยายามที่จะไปช่วยโลกขององค์กรคลาวเดียแต่ว่าพอถึงส่วนกลางของเรื่องเนี่ยจู่ๆคุณก็จะเจอกับหมัดฮุกเข้าอย่างจังที่มันจะดราม่าแล้วก็ปลุกใจคนดูเช่นฉากโบกมือของใครบางคนที่หากว่าคุณได้ดูแล้วเนี่ยคงจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีกับฉากต่อสู้ที่ผมกล้าพูดเลยว่าดีที่สุดใน Fate ซีรีส์ anime ทีวีที่เคยทำมาด้วยการที่มีเพลงประกอบที่โดดเด่นแล้วก็ดึงอารมณ์คนดูโดยที่ฉากการต่อสู้แต่ละฉากเนี่ยจะมีการจัดเต็มแบบไม่มีกั๊กเช่นฉากต่อสู้แล้วก็ฉากใช้โฮกุของเควสคอเตอร์หากใครยังจำได้แทบจะลุกมาตะโกนตามเลยให้ตายเห็นนะด้วยความดีต่างๆเนี่ยที่ผมได้สาธยายไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลที่เรื่องนี้เนี่ยได้รางวัลในหมวดนี้ไป anime ต่อสู้ที่ดีที่สุดในปี 2020
I need you right here.
และสุดท้ายในท้ายสุดครับรางวัลพิเศษที่มาจากความชอบที่ผมเนี่ยเป็นคนชอบฟังเพลงอยู่แล้วผมจึงอยากจะจัดรางวัลนี้นั่นก็คือรางวัลเพลงประกอบยอดเยี่ยมของอนิเมะในปี 2020 ผู้เข้าชิงได้แก่เพลง Blowing อนิเมะ Burn the Witch Ao no Was อนิเมะ Josee to Tora to Sakanatachi Last Dance อนิเมะ Kyokou Suiri Tell Me อนิเมะ Fate Grand Order เซตไทมาจูเซนเซนบาบิโลเนีย และเพลง Prover จากอนิเมะ Fate Grand Order เซตไทมาจูเซนเซนบาบิโลเนีย ผู้ชนะได้แก่ อาโอโนวาสจากอนิเมะเรื่องโจเซโตโทราโตซาคานาตาชิ
懐かしさに溺れた。
บทเพลงจากศิลปินที่มีชื่อว่าอีฟที่เป็นเพลงประกอบอนิเมะโจเซโตโทราโตซาคานาตาชิแน่นอนว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้เข้าไทยและผมเองก็ยังไม่ได้ดูแต่ว่าเพลงประกอบเนี่ยก็ได้มีการปล่อยออกมาให้ฟังกันไปแล้วและด้วยเพลงเพลงนี้เนี่ยมันก็ทำให้ตัวอย่างของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันยิ่งน่าดูเข้าไปอีก เอาละครับก็ถือว่าจบกันไปแล้วนะกับรางวัล Anime Award ในปี 2020 นี้ครับ มี anime เรื่องไหนกันบ้างที่ตรงใจกับท่านบ้างครับ แน่นอนว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ดู anime ทุกเรื่องที่มีการออกมานะ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็เป็นคนครับ มีความชอบในแบบของผมเองนะ อะไรที่ไม่ใช่แนวผมเนี่ย ผมก็จะข้ามไป ถึงแม้ว่าในปีนี้เนี่ยจะมี anime บางเรื่องที่ดูไม่ค่อยน่าสนใจอยู่เยอะ แต่ก็อย่าเพิ่งหมดหวังไปครับ ในปีหน้าปี 2021 เนี่ยท่านจะได้เจอกับมหกรรมความสนุกที่กำลังจะมาถึงอย่างแน่นอนครับ แล้วก็หวังว่าเราจะได้มานำเสนอ anime ต่างๆ ให้ทุกท่านเนี่ยได้ดูกันต่อไปครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาเป็นเวลา 1 ปีแล้วครับ ปีหน้าเนี่ยก็ขอฝากตัวด้วยเช่นเดิมนะครับ วันนี้ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
変わっても不確かな未来を歌って忘れたくて伝って伝って頬を流れるその涙。